สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Suzuki Carry นะครับเจ้า Suzuki Carry นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนี่คุ้มค่าเหมาะกับการเอาไปใช้งาน ทำธุรกิจต่างๆประมาณนี้หรือจะเอาไปทำมาค้าขายขายของตามขายของตามถนนถนนคนเดินต่างๆหรือตลาดนัดต่างๆอย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับรถรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับแล้วก็เล็กเล็กกระทัดรัดด้วยขับขี่ง่ายสบายๆเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รหัสเครื่องยนต์ เค หนึ่ง ห้า บี นะครับส่วนแรงม้าแรงบิดนั้นพี่นุกก็เขียนไว้ตามตามด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ นี่บางทีพี่นุกก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนานๆทีจะได้เห็น รถ ประเภทนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะสำหรับเจ้าแครี่คันนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรก็พอ ฟัดพอเหวี่ยงได้ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับนี่ ดูเล็กกระทัดรัดน่ารักเดียวนะครับนี่เจ้าแครี่นะเอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ นี่ออปชั่นต่างๆก็จะมีพวก พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเครื่องเล่นหนึ่งดิน เชื่อมต่อวิท เอ็ม พี สาม ได้ฟังวิทยุได้นะครับนี่แอร์ก็เป็นแอร์แบบมือหมุนลำโพงสองตำแหน่งนะครับช่องติด ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีมาให้เหมือนกันนี่ กุญแจนี้มาพร้อมระบบ Immobilizer นะครับนี่แล้วก็ ออปชันอื่นๆตามนี้เลยนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนี้น่าจะไม่มีนะครับนี่อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับรองรับเบนซิน อี ยี่สิบ ได้นะครับนี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เจ้าแครี่นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนี่ เป็นสีดำด้านนะครับโลโก้ซูซูกิด้วย แล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยไฟหน้าเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะครับ นี่ ล้อนี่เล็กกระทัดรัดเลยนะครับดีล้อเล็กเลยนะครับนี่เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบสามนิ้วอ่ะพร้อมยาง หนึ่งหกห้าอ่ะ หนึ่งหกห้าทับแปดสิบ อาร์ สิบสาม นะครับนี่เป็นยางของ Dunlop นะครับ เอส พี แอล ที แอล ที ห้า ประมาณนี้ยาง Dunlop เอส พี แอล ที ห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็น ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นคอยสปริงนะครับนี่ สติกเกอร์แครี่นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นมือหมุนนะครับ เป็นมือหมุนนะเนี่ย อ๋อเป็นมือหมุนอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาจะด่านะครับนี่ เป็นสีดำด้านนะครับ มือจับประตูรถมือจับประตูรถก็ยังเหมือนเดิมเป็น แบบโบราณโบราณเป็นสีดำด้านพร้อม ไขที่ไขกุญแจอันนี้เขาล็อกนะครับนี่ ล้อด้านหลังก็ไซส์เดียวกันเลยแหนบแผ่น แหนบแผ่นนี้น่าจะมีทั้งหมด สี่แผ่นถ้าจำไม่ผิด ห้าแผ่นนะห้าแผ่นนี่ รวมอันเล็กๆเลยนะครับ นี่ ล้อก็เป็นล้อไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนะครับ พื้นที่กระบะท้ายก็ดีมากๆเลยรองรับการบรรทุกได้ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กกั้น เนี้ยนะครับมีกระจกด้านหลังด้วยไม่มีไล่ฝ้านะ ฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่มีโลโก้ Suzuki Carry นะครับเป็นไฟ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟทับทิมอะไรพวกนี้ไฟถอยประมาณนี้ที่เปิดฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเหมือนรถกระบะตอนเดียวทั่วไปนะครับ นี่ นี่ การเปิดลักษณะแบบนี้ด้านขวาก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่เปิดได้ง่ายสบายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างนะครับนี่ช่วงล่าง ครับแก๊สมี ชก ชกอัพ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะไม่รู้อะไรมากเพราะ ไม่ได้ศึกษามาเลยแต่ก็มันดูดูสวยน่าใช้เดี๋ยวก็เลยเอามาถ่ายให้ชมกันนะครับนี่เจ้าแครี่คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นี่ ก็เหมาะกับการทำมาหากินเลยอะนะใช้ ทำมาหากินค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ประมาณนี้นะครับ เจ้าแครี่คันแครี่คันนี้นะครับ อ่า เสาอากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นดึงเป็นแบบชักดึง นี่ประมาณนี้เลย ครับ โอเค ส่วนภายในก็ ประมาณเนี้ยแต่ไม่มีแต่อ้อมที่หมอนรองหมอนรองศีรษะ หัวหมอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อยู่ตรงนี้เลยเป็น เบาะนั่งเป็นแบบผ้านะครับเบาะนั่งเป็นแบบผ้า กระจกมือหมุนนะครับนี่พวงมาลัยยูนิเทนสีดำนะครับเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ วิทยุหนึ่งดินเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ฟังวิทยุได้นะครับ ช่องเก็บของก็อยู่ด้านนู้นนะ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้เหมือนกันมาตรวัดยังเป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอ่า ใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่ ใบปัดน้ำฝนเป็นลักษณะแบบนี้เลย ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาไปดู อ๋อเป็นช่องเก็บของ อ่าเป็นช่องเก็บของแม่ดูเหมือน มันมันดูไกลๆไปดูเหมือนแบบเงาเงานึกว่าเป็นหน้าจอพิเศษอะไรสักอย่างประมาณนี้ ภายในเขาล็อกนะครับนี่ ก็เก้าสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันคุ้มน่าใช้มากๆเลยนะครับนี่ ก็ใครสนใจนะครับก็สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ Suzuki อริยกิจ จี พี นะครับสาขาสันทรายเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ถึงสองนะครับนี่สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้หรือสั่งซื้อก็ได้นะครับทั้งนักธุรกิจที่ใช้รถประเภทนี้รวมถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า กลุ่มนักธุรกิจส่วนตัวทุกท่านนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ที่ Suzuki อริยกิจ จี พี สาขาสันทรายนะครับ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ถึงสองนะครับ หรือทาง Facebook ก็ Suzuki อริยอริยกิจ จี พี เชียงใหม่นะครับตามนี้เลยนะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทีนี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพกิริยาใดไม่สุภาพก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ